ถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็คือ 1 กรกฎาคม 65 นี้นะครับ
ครับ
โรคโควิดจะเป็นโรคประจำถิ่นในประเทศไทย
ความหมายของโรคประจำถิ่นก็คือไม่ต่างจากโรคหวัดโรคไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับแล้วก็เดินหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยควบคู่กันไป
ครับ ครับ
หลักๆเนี่ยเขาจะมี4ระยะ
อืม
นะครับระยะที่1ก็คือตั้งแต่12มีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนนะครับเขาเรียกว่าระยะต่อสู้นะครับเป็นการกดตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่ให้สูงกว่านี้เพื่อลดการระบาดลดความรุนแรงลงโดยจะมีมาตรการต่างๆออกมาตามความเหมาะสม
อืม ครับ
ระยะที่2เนี่ยก็คือการคงระดับผู้ติดเชื้อไม่ให้สูงขึ้นให้เป็นระนาบ จนลดลงเรื่อยๆนะครับระยะที่3ก็คือช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึง30มิถุนายนเป็นการลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงให้เหลือ
อืม อ๋อ
1,000 ถึง 2,000 ราย
อืม
อันนี้น่าจะเป็นต่อวัน
ครับ
นะครับและระยะที่4นะครับก็คือตั้งแต่1กรกฎาคม65นี้ก็คือการออกจากโรคระบาดเข้าสู่โรคประจำถิ่น
อืม
นะครับซึ่งสำหรับอัตราการควบคุมการเสียชีวิตเพื่อเข้าสู่โรคประจำถิ่นนั้นต้องไม่เกิน1ใน 1,000 ราย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตจากโควิดเฉลี่ย 0.19% จนถึง
อืม
0.2%
ครับ
ซึ่งก็ถือว่ายังเกินเกณฑ์อยู่
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเข้าสู่โรคประจำถิ่นจะต้องมีอัตราการเสียชีวิตประมาณ 0.1%
ครับ
นะครับซึ่งยังไม่สามารถลดให้ถึงเป้าที่กำหนดได้เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นกลุ่ม
ครับ
608 ก็คือต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม
นะครับทั้งนี้หากเป็นไปตามแผนที่วางไว้โรคโควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นตั้งแต่1กรกฎาคม65นี้เป็นต้นไป
ครับคือถ้าดูอย่างนี้แล้วนะฮะเงื่อนไขหนึ่งก็คืออัตราการเสียชีวิตต้องเหลือ 0.1
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่างในแต่ละวันเอาง่ายๆเมื่อวานเนี้ยนะผู้เสียชีวิต60 กว่าๆเนี่ย ประมาณ 90% เป็นผู้สูงอายุเอางี้เลยนะครับ
ครับ
90% เลยนะจริงๆมันเลขประมาณ80 กว่าๆเนี่ยและเกินครึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนตรงนี้แหละสำคัญท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเอากลุ่มผู้สูงอายุเป้าหมายซึ่งมีประมาณล้านกว่าคนที่ยังไม่ฉีดนะ
อันนี้สำคัญ ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เอาตรงๆคือเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ฉีด
ไม่ฉีด
เขาไม่ฉีดแน่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเชิญชวนแล้วก็เขามีมาตรการใหม่คือว่าจะเอากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยลงไปในพื้นที่เลย
ครับ
ไปสแกนเลยว่ามีบ้านผู้สูงอายุล้านกว่าคนที่ยังไม่ฉีดอยู่หมู่บ้านไหนตำบลไหนไปพูดคุย
ครับ
ถ้าเกิดผู้สูงอายุฉีดก็ฉีดฉีดเลย <laughs> ฉีดเลยเดี๋ยวจะแบบนี้เลย
คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนที่มีความคุ้นเคยในชุมชนในท้องถิ่น
ครับ ครับ
ก็เหมือนเป็นลูกเป็นหลานของผู้สูงอายุนั่นแหละก็อาจจะ
ครับ
อธิบายได้ง่าย
ใช่
แล้วก็ใจอ่อน
ใจอ่อน
แล้วก็คุณหมอนี่
<laughs> เตรียมเลย
รออยู่ในรถแล้วนะเอาฉีดมาเลยฮะอันนี้
เตรียมสลิงเลย <laughs> ฉีดเลย ถ้าเผลอพูดว่าฉีดก็ฉีดฉีดเลย
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนใจ
ใช่
มีแต่แบบนี้
อันนี้สำคัญนะครับก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะแล้วก็ให้ความรู้นะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับ
ครับ อืม
คุณตาคุณยายที่ยังไม่ได้ฉีดให้เห็นความสำคัญของวัคซีนพอฉีดกันเยอะเนี่ยอัตราการเจ็บป่วย
ครับ ครับ
ความรุนแรงความเสียชีวิตเนี่ยก็จะลดลงแล้วเมื่อนั้นเนี่ยพอเข้าสู่โรคประจำถิ่นเนี่ยเราก็จะเดินหน้าในเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ใช่ ครับ เสียทีนะฮะคือตัวเลขผู้ติดเชื้อเราจะไม่สนใจเลยถ้าเกิดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตมันน้อยมากใช่ไหม
ครับผม ครับ ก็เหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาทั่ว่ไป
ใช ใช่นะฮะตรงนี้แหละนะคือเป็นโรคประจำถิ่น